ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมิถุนสำหรับชาวราศีมิถุนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ชาวราศีธนู ชาวราศีมีน คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเลยนะครับ เช่น คุณคนราศีเมษคุณคนราศีพิจิก คุณเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 2 เดือน 7 กรกฎาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วันนะครับ อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน คราวนี้เนี่ยสมการนี้นะครับก็คือจุดเจ้าชะตาเมริเดียนส่วนรังสีกับจุดเจ้าชะตา Ascendant เท่ากับจุดเจ้าชะตาเมษความหมายจะแปลว่า ความสัมพันธ์ทางจิต หรือทางอาชีพการงานกับบุคคลทั่วไป สัมพันธภาพที่มีต่อบุคคลอื่น เข้ากันกับผู้อื่น สัมพันธภาพและทางสังคม และทางอาชีพการงาน อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้นี่ผมจะอธิบายเรื่องงานเรื่องช่วยดีที่ดี 70% เรื่องเงินด้วยนะครับ อันนี้นะทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ 9 องศาที่ 19 องศาราศีมิถุน 34 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปครับ คราวนี้จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตาเมอริเดียนจุดเจ้าตา Ascendant center ตรงกลางเรียกศูนย์รังสีนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกจุด mid point นะครับ คราวนี้ค่าองศาที่ 19 องศาราศีมิถุน 34 ลิบดาเนี้ยนี้ได้รับอิทธิพลของราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณยังมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้องมีการดำเนินการหรือสภาวะที่คุณจะต้องเข้าไปทำบางอย่าง คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู70%เรื่องที่ดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่ไม่ต้องการเรื่องความรักต้องการงานเงินอย่างเดียวก็เปลี่ยนคำความรักเป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของเงินนะ บางคนแบบต้องการเรื่องความรักเงินเยอะอยู่แล้วงานโอเค คุณเวลาผมพูดเรื่องช่วงดีๆคุณก็อาจจะแบบเรื่องงานก็เปลี่ยนเป็นคำว่าความรักนะคุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้น คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับก็คือว่า จุดที่มาสู่สีตรงนี้นะ คือ ก็อยู่ข้างองศาของราศีพิจิกก็คือแปลว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณยังมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องของ การติดต่อกับ คนที่คุณพึงพอใจว่าเมอริเดียนก็คือ เป็นเหมือนแบบ สามัญสำนึกของเราที่เราอาจจะแบบ อยากจะมี คนที่เรา คุยลักษณะแบบนี้หรือ สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดความพึงพอใจแล้วก็มาทางโลกออนไลน์ก็ได้ว่ามีดาวยูเรนัสอยู่ หรืออาจจะเป็นเรื่องต่างประเทศโปรแกรมหาคู่หรือว่ากิจกรรมที่ตัวเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ว่ามีดาวอังคารอยู่ก็คือแบบเช่น ก็อาจจะมีการทักทายมาหรือการทักทายผ่านทางโลกออนไลน์อย่างเงี้ย เราก็คือก็ต้องเห็นเห็นนี่ก็คือแบบกิจกรรมที่เราแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคือเรามองเห็นอย่างเงี้ยเราจะแบบเฮ้ย เราแบบไม่ดูก็ไม่ได้เพราะเราเห็นไปแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างเพราะว่าบางคนอาจจะงงแบบ มันสามารถแปลว่าอะไรได้บ้างที่ผมเลยยกตัวอย่างให้คุณ เกิดความแบบ นึกว่าเอ้ยแบบเนี้ย คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันคือยังไงแบบเนี้ยก็คือคุณเห็นไปแล้วอย่างเงี้ยก็ได้หรือแบบ เขาทักมาอย่างเงี้ยเราจะเดินหนีมันก็อะไรอยู่ว่าเขาทักมาแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบบางคนเขา แบบเจอตัวเป็นๆแบบเนี้ย คือตัวเจอแบบบางคนอาจจะไปเจอในเรื่องของงานหรือในเรื่องของ การติดต่อแบบเนี้ย ทั้ง ในโลกของความเป็นจริงที่เราเดินไปไหนมาไหนหรือบางคนอาจจะแบบ โลก โซเชียลโลกออนไลน์ทั้งหลายที่เราเห็นอยู่นะ แล้วก็ Ascendant นี่ก็คือคนที่เรารักใช่ป่ะสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีจุดเจ้าตาจันก็คือของที่เราแบบถูกใจ ซึ่งของที่เราถูกใจเนี้ยก็ เป็นกิจกรรมบางอย่างที่เราแบบ อาจจะแบบเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี ที่มีการพูดคุยหรือว่าเป็นการที่เราเห็น หรือแบบ รับรู้อย่างนี้ก็ได้บางคนอาจจะไม่ได้พูดคุยแต่ว่าเห็นรับรู้ข้อมูลแบบนี้ แล้วก็จุดที่มาสนรังสีตรงนี้นะครับ ก็ มาเจอกับตัวนี้ จุดเมษจุดเมษคือการเกิดก็คืออาจจะเป็นกิจกรรมบางอย่างที่มีการติดต่อบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่หรืออาจจะแบบมี เพื่อนดีๆที่ ทักทายเข้ามาหาเราทำให้เราเกิดมิตรภาพที่ดีก็สามารถตีความหมายในลักษณะเชิงบวกแบบนี้ได้แล้วก็ จุดที่มาสู่รังสีอย่างนี้ก็ทำมุมอย่างที่ผมบอก135องศากับดาวทิพย์อพอลลอนก็คือความสำเร็จโชคการค้า อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า กิจกรรมในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยสามารถเป็นทิศทางที่ดีได้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือการ เจรจาการพูดคุยมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่าง คนที่เราคบอยู่หรือคนที่เขามี เรียกว่าไง มีมิตรภาพไมตรีที่หยิบยื่นให้กับเรานะอันนี้ก็จะเป็น ทิศทางที่บวกที่ดี 70% เรื่องของความรัก คราวนี้เนี่ยเรามาดู 30% ในเรื่องของงานที่แย่ๆ คือจุดที่มาสู่ราศีตรงนี้ ก็คือดาวอังคารก็คือ ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของอะไรในเรื่องของ การเจรจาก็ได้ว่าดาวพุธหรือเรื่องของเอกสารสัญญาคุณต้องระวังนะแล้วก็มีเรื่องดาวศุกร์ก็คือเรื่องของเงิน ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง รับเงินมัดจำบางอย่างให้มันเยอะหน่อยเช่น งาน10,000คุณอาจจะขอคำมัดรับจำสัก 70% 7,000 อะไรว่านไป แล้วก็คุณก็ต้องดูเอกสารสัญญาให้ดีหรือบางครั้งแบบงานเสร็จแล้วคุณอาจจะได้เงินช้าอย่างเงี้ยหรือได้แค่ครึ่งหนึ่งเงี้ยคุณก็ต้องแบ่งงวดให้ดี หรือบางครั้งเนี่ย อาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกกดดันเพราะว่าดาวทิพย์แอนเบตอสอยู่ใกล้กับจุดเจ้าตาเมอริเดียนในการโคจรจริงณวันนั้น ซึ่ง อาจจะเป็น คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10ปี20ปี30ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์20-30ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้ คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมมุด ผมเรียนรู้มา10ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10วันเนี่ย10ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ อาจจะเป็นลักษณะที่คุณมีความรู้สึกว่า โดนกดดันบางอย่างนี้ก็ได้ เช่นแบบ เคยทำงาน10ชิ้น10,000ช่วงนั้นคุณอาจจะเจอต่อแบบ10ชิ้นเหลือ 5,000 ได้ไหมโอ้โหแบบอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหนื่อยเราอาจจะบอกโหมันก็ไม่ไหวนะ เราขอเป็นแบบสัก 9,000 ได้ไหมอะไรว่าไปก็คือมีการเจรจาต่อรองให้ดีหรือบางคนแบบจะไปทำงานที่ใหม่อย่างเงี้ย ที่ใหม่เรียกตัวมาแต่เรายังไปทำงานไม่ได้ที่ใหม่ก็ดีที่เก่าแต่เราอาจจะบอกเขาว่าอีกสัก10วันหนูไปทำให้พี่นะแต่ว่าตอนนี้หนูจะเอางานพี่กลับมาทำที่บ้านหนูทุกวันเลยตอนเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์หนูจะไปทำงานให้ด้วยนะ ก็คือคุณก็เข้าไปวางยาไว้แบบวางหมากว่าไม่ให้ใครเนี่ยเข้าไปทำแทนคุณ เพราะว่าเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยคุณจะเจอกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไอ้ความสำเร็จ ตัวเนี้ยอพอลลอนเนี้ยก็คือเหมือนแบบจะโดนสภาวะที่กดดันก็คือแบบ คือถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้คุณเฉยๆนิ่งๆไปคิดว่าเขาก็ต้องง้อเราเงี้ยพอถึงอีก10วันคุณไปหาเขาอาจจะแบบได้คนใหม่มาแล้วเขาอาจจะไม่รอเราอันนี้ก็เลยแบบมาเรียกว่าไง คือมาเตือนว่าเรานิ่งนอนใจไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของเงินแล้วเงินก็มาจากดาวศุกร์เนี่ยเรื่องของเงินแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาการติดต่อเนี่ยมีดาวพุธอยู่ อันนี้ก็คือแบบเป็นด้านลบ เรียกว่า 30% เรื่องของงานที่มันแย่ๆ คราวนี้เนี่ยถ้าเป็น 30% เรื่องของความรักที่แย่ๆ เรามาดูเนี่ยจุดที่มันสู่ราศีตรงเนี้ย ก็คือราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ก็คือแปลว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณจะต้องมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณอาจจะเกิดการทะเลาะกันอย่างนี้ได้ เพราะว่ามันใน ดาวที่โคจรณวันนั้นเนี่ยใน ราศีมิถุนของคุณเนี่ยก็จะมีดาวศุกร์อยู่ คือดาวศุกร์เนี่ยก็คือความรักโดยตรงอยู่แล้วใช่ป่ะความสุขใจเนี่ยแล้วมีเมริเดียนอยู่ก็คือจิตวิญญาณแล้วแปลว่า สามีก็ได้แปลว่า สิ่งที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยเจอสภาวะที่กดดันมีแนวคิดแอนเมทอด
มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น Western Astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า คุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Western Astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีเหมือนสองสปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีน ตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมัน พ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดเนี่ย มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว คอมันยาวตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันพ่นไฟได้ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้าง วังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ ใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือราศีมังกร Better Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน มีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนกำแพงเหมือนภูเขาที่มันชันแบบ80องศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดิน30เซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ คนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด
แล้วก็มีดาวพุธอยู่ก็คือกิจกรรมที่คุณแบบ เจอกับการรับรู้หรือเจอในลักษณะของ การติดต่อเชื่อมโยงที่ตัวเราเนี่ยติดต่อเรามีความรู้สึกกดดันฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะแบบว่า ต้องใจเย็นนิดนึงเช่นที่นัดกันแล้วเขาไม่มาอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาแบบไม่อ่านข้อความคุณทันทีคุณอาจจะไม่พอใจบอกเลิกบอกอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าไปบอกเลิกอย่าไปทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะเลิกคุณจริงๆแล้วคุณก็แบบ รู้ไงไม่เท่ารู้งี้รู้งี้ถึงแบบไม่พิมพ์ไปดีกว่าอย่างเงี้ย ฉันแบบไม่บอกเขาดีกว่าว่าทะเลาะกันแล้วแบบ แล้วเขาเลิกเราจริงๆแล้วเราก็มานั่งเสียใจอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแบบ มีเรื่องหรือทำให้คุณเซ็งเนี่ยคุณอาจจะแบบ นิ่งๆแล้วก็อาจจะแบบมานั่งเสียใจคนเดียวก็ได้แล้วก็ เขาเฉยมาคุณก็เฉยไปใช่ไหมเขาบอกไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเขาไม่ได้บอกเลิกกับเราอย่างเงี้ยเราก็นิ่งๆไป แล้วก็เดี๋ยว5 วัน 7 วันดาวที่มันโคจรไม่ดีมันออกไปมันก็มีดาวที่มันโคจรที่ดีคำมุมเข้ามาจุดเจ้าตาเรากับของเขาอย่างเงี้ย ก็เขาอาจจะมาคุยกับคุณก็ไม่มีอะไรมันก็ดีเหมือนเดิมอันนี้ผมก็เลยมาเตือนนะ อันนี้ก็คือเป็นด้านลบ เรียกว่าด้านลบ 30% เรื่องของความรักที่มันแย่ๆนะ